ในวิดีโออันนี้นะครับ ก็จะมาสอนเครื่องมือพื้นฐานกันต่อนะครับ หลังจากที่เรา ใช้ property พื้นฐานไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ workspace แต่ละเครื่องมือที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะมี property นะครับ คุณสมบัติของละเครื่องมือไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะ นำเครื่องมือพื้นฐานนะครับ ลงมาให้ ลองเล่นดูนะครับ ไล่จากข้างบนเลยแล้วกันนะครับ มาถึงข้างล่าง ก็เครื่องมือพื้นฐานก็จะเป็น common นะ ก็คือเครื่องมือ control ทั่วไปนะ อันนี้เป็นแค่ทั่วไปก่อน อย่างแรกเลยก็คือเป็น button นะ button วิธีใช้ก็คือ เราลบทิ้งก่อน กด delete ได้เลยลบทิ้ง วิธีใช้ก็กด เลือกนะ กดเลือกมา หรือว่ากด double click มา แต่ปกติเราก็จะกดเลือกก็คือคลิกไปที่ button แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมา แบบนี้นะ แล้วก็ เพิ่มขนาดได้นะ แบบนี้ button ก็คือปุ่มกด ถ้าเราเห็นของอาจารย์เนี่ยไม่เหมือนกับของพวกเราเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าใช้ Windows 11 นะ Windows 11 เราก็รันโปรแกรมมาเห็นไหมก็จะเป็นปุ่มให้เรากด button ก็คือปุ่มนั่นเองนะ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเดี๋ยวเอาแคบๆหน่อยแล้วกัน น้องใหญ่มาก button ก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกัน เช่นอันนี้ name ใช่ไหมก็คือตัวแปรของปุ่ม ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะ หรือจะเปลี่ยนก็ได้นะ ก็แล้วแต่ ต่อมาก็จะเป็น back color นะ เป็นสี ก็เปลี่ยนสีได้นะ เห็นไหม เปลี่ยนสีปุ่มได้ แล้วแต่จะชอบแบบไหน หรือว่าอยากจะให้ปุ่มเป็นรูปภาพเลยฮะ ก็กด background image ได้ เหมือนที่เราเปลี่ยนพื้นหลังในคลิปคราวที่แล้วนะครับ ลงมาก็จะเปลี่ยนฟอนต์ได้เห็นไหมฟอนต์ของปุ่ม นะเห็นไหมก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ ขนาดรูปแบบฟอนต์ สีตัวหนา ขีดเส้นใต้ นะได้หมด โอเคนะ ได้หมด นี่ก็สีตัวอักษร อยากได้แบบไหนก็ตามใจชอบเลย ความสวยงามก็อยู่ที่การไล่สีนะ นี่ก็ใส่รูปภาพ image อะไรทั่วไปก็ไม่มีอะไรนะ ต่อมาก็เป็นชื่อตรงนี้อาจจะเป็นแบบ ตกลง อย่างเงี้ย ก็จะเป็นปุ่มตกลง ลาเล่นก็เห็นไหมเป็นแบบนี้ให้เรา โอเคนะ ก็ property ก็จะคล้ายๆกันหมดแหละนะ ต่อมาก็จะเป็น checkbox checkbox ก็จะเป็นแบบนี้นะ checkbox ส่วนใหญ่แล้วจะมีมากกว่า1นะ มีมากกว่า1 checkbox เอาไว้ทำอะไรก็คือสามารถเลือกได้มากกว่า1นะ เลือกได้มากกว่า1เช่นอะไรที่เลือกได้มากกว่า1อาจจะเป็น งานอดิเรกถูกปะ เมนูอาหารอะไรเงี้ยเลือกได้มากกว่าหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย checkbox เนี่ย จะไม่อยู่ลอยๆแบบนี้นะ checkbox เนี่ยจะถูกเข้าไปอยู่ในคอนเทนเนอร์นะคลิกคำว่าคอนเทนเนอร์ จะเจอคำว่า group box นะลาก group box ออกมา checkbox เนี่ยจะอยู่ใน group box อีกทีหนึ่งเนี่ยใส่เข้าใน group box เห็นไหม เวลาเราย้ายใน group box เนี่ยมันก็จะไปหมดเลยทั้งกลุ่มเนี่ยตรงนี้ group box เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้อีกนะตรงเทคเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เปลี่ยนเป็นอะไรอะรายการอาหารอะไรอย่างเงี้ย จะได้รู้ว่าตรงกรอบเนี่ยคือรายการอาหาร มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเส้นนะเส้นของ group box เราก็อาจจะเปลี่ยนสีเส้นใหม่ มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็จะเห็นละ เปลี่ยนเส้นเห็นไหมเปลี่ยนพื้นหลังไปเลย นะก็เป็น group box กับ checkbox นะเวลาเล่นก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ เช็คได้ ต่อมาจาก checkbox แล้วก็จะเป็น combo box combo box ก็คือตัวเลือกมากกว่า มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งแต่เลือกได้แค่อย่างเดียวเช่นจังหวัดนะ เป็นแบบนี้คลิกมาปุ๊บก็จะเลือกออกมาแล้วก็จะไหลลงมา ก็เราคลิกไปนะกดตรงเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเล็กๆตรงนี้ แล้วกดคำว่า edit item เช่น ระยอง ตราดกทม อย่างเงี้ย แล้วก็กดโอเค พอกดเล่นดู เห็นไหมก็จะแบบนี้ให้เราเลือก อันนี้ combo box นะ ต่อมาที่ label นะ label ก่อนแล้วกัน label ก็คือตัวอักษรเฉยๆนะเอาไว้แบบทำหัวข้อนะหรือจะเป็นตัวแปรก็ได้เช่นเนี่ย label ตรงนี้ เช่น เข้าไปที่ label แล้วก็เปลี่ยนเทคเป็น เข้าสู่ระบบ เห็นไหม แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้น label ก็คือตัวอักษรนั่นแหละธรรมดานะไม่มีอะไรเอาไว้ใส่ ข้อความ หรือว่าจะเป็นการรับตัวแปรก็ได้นะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ต่อมาจะมีตัวนึงก็คือ date picker นะ ที่ใช้กันก็เป็น date time picker ก็จะเป็นวันที่นะเอาลงมาปุ๊บเราจะเลือกวันที่อยู่นี้ได้ เป็นปฏิทินอย่างนี้เลย ต่อมาก็จะเป็น list box นะ list box ก็เหมือน combo box นั่นแหละนะคล้ายๆกันแต่ list box เนี่ยจะโชว์เลย มาที่ list box นะเห็นไหม list box ก็คือ มันจะโชว์เลยเดี๋ยวใส่ให้ดูจะได้เข้าใจ ระยองตราดกทม เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้ให้เราเลย เวลาเล่นเราก็เลือก อย่างนี้เลย แล้วก็เปลี่ยน คุณสมบัติจากตรงนี้ได้นะเช่นตัวเล็กไปก็เปลี่ยนฟอนต์ได้เหมือนกันเห็นไหมแค่นี้เอง เริ่มรกแล้วเดี๋ยวขยับหน่อย ต่อมาก็จะเป็น radio radio ก็จะมีมากกว่าหนึ่งเหมือนกันนะจะมีมากกว่าหนึ่งเหมือนกัน พอมันมี radio มากกว่าหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ group box นะ ใส่ group box เอา radio เนี่ย ทั้งสองอันเนี่ยใส่ใน group box อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง นะอย่างใดอย่างหนึ่ง group box กับ radio เนี่ย ตัว radio เนี่ยเอาไว้ใส่สำหรับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น เพศ ชายหญิงส่วนลด 5% 10% อย่างเงี้ย เอาไว้ให้เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง โอเคนะครับ radio ก็เอาไว้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้เครื่องมือก็ค่อนข้างเยอะแยะแล้วนะ ก็ต้องทำความรู้จักให้หมดนะเดี๋ยวเวลาใช้งานนะก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะก็ค่อยใช้ไปเรื่อยๆต่อมาก็ <coughs> เป็นตัวสุดท้ายเลยแล้วกันนะลองสุดท้ายเป็น Picture Box ก่อนก็เป็นรูปภาพ ก็เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่รูปภาพชุด image เช่นเราอาจจะใส่รูปภาพประกอบนะกด local resource นะแล้วกด import แล้วก็เอารูปภาพเข้ามา โหมดไซส์ก็เลือก stretch นะ image เห็นไหมก็จะเป็นรูปภาพขึ้นมาแบบนี้ สุดท้ายนะก็เป็น text box ลากออกมา กดตรงนี้นะกด multi line text box คืออะไร text box ก็คือเป็นช่องกรอกข้อความ ช่องกรอกเงี้ยข้อความลงไป เช่น5อย่างเงี้ยกดตกลง อะไรก็ว่าไป นี่ก็จะเป็นเครื่องมือพื้นฐานนะพื้นฐานจริงๆแล้วก็มันก็มีอีกนะเครื่องมือพื้นฐานเนี่ย แต่เราจะใช้เน้นๆกันก็จะมีเครื่องมือประมาณนี้นะครับ